ถอดไม่ได้ ถ้าถอดไม่ได้นี่จบเลยนะเนี่ย
เซนเซอร์เหรอ
มาถ่ายมาดิ
ใช่แล้ว
เนี่ย โอ้ไม่ใช่แล้วเอ้า
จุกหมดแล้ว
แต่ว่าที่จริงแล้วถ้าเขาจะหล่อมาแบบนี้เลยมันก็หล่อไม่ได้หรอก
เออว่ะ
มันก็ต้อง ขันแหละ
ไม่ขันแล้วจะเอาเซ็นเซอร์ใส่ไง
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้หล่อมาเขาไม่มีรูใช่ไหมมันก็จะเรียบแบนไปเลย มันจะไม่โผล่แบบนี้หรอก นี่โอ้เป็นเกลียวทองเหลืองอย่างดีนะครับผม ขันไว้ก่อน มาทีนี้เราก็มา ตัวนี้
ไฟดับหมดแล้วมั้ง
ฮะ
ไฟดับหมดแล้วมั้ง
แล้วพี่ไปเอา กัน
เปลี่ยนโอลิงป่ะเนี่ยมันก็ซึมอีก
เดี๋ยวเอานี่สักหน่อย อะไรนะ ผ้าพันเกลียวสักหน่อยเดี๋ยว
ยางนี่หลุด
ปากไม่กว้าง
ตัวเอง มันแน่นหรือยังต้องหมุนให้แน่นนะ
นะเราค่อยไป ขันเนี่ย หาระยะด้านล่าง มีหม้อน้ำเขายุบเลยอะ
มันก็พังแล้วไม่ใช่เหรอ
เปื้อนหม้อน้ำใหม่ เปื้อนเลยอะ เปื้อนหม้อน้ำใหม่เลยอะ อ่ะ โอเค เหลือตรงไหนอีก
นี่แหละ
ฝาจุกขันแน่นแล้วลูกยาง หลุดเลย ลูกยาง แค่นี้แหละ ใส่ พร้อมยัง มาดิ ครับ
อืม ไม่เข้าแล้ว เข้าแล้ว
คลักคลักคลัก อ้อมพูดเหมือนภาษาเหมือนเพลงเกาหลีเลยอะคลักคลักคลัก อันนี้เราจะ มันจะต้องมาอย่างนี้นะเราบิดได้นี่ ก็ต้องมาอย่างนี้ ใส่เข้าอย่างนี้อ่ะ ถอดนะ ถอดปุ๊บเสียบปั๊บเลยนะ
ไม่ออกหรอออกนี่นา
ถอดปุ๊บเสียบปั๊บ
ขนาดมันหงายนะ
ติ๊ก ติ๊กจ้ะ ถอดปุ๊บเสียบปั๊บเลยนะ นี่อันนี้แบบนี้นะเดี๋ยวเราก็ค่อย ดัดเสร็จแล้วก็ ขันล็อกให้แน่น
ขันแน่นอีก
ทีนี้ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เราก็จะใส่ตรงนี้เอาดันท่อน้ำออกก่อนมือหนึ่งจับท่อน้ำไว้ โอ้มันแน่นดีเหมือนกันนะเนี่ย
มันเล็กไงมันก็แน่น
ติ๊กจ้ะ
เก็บไว้ดีๆแล้วจะใช้หาไม่เจอ ไว้ด้วยกัน
แน่นแล้ว อันนี้เราไม่ได้ถอดเอ้ย เราล็อกแล้วไม่ใช่ไม่ได้ถอดเราล็อกแล้วนี่เราล็อกให้แน่น มาส่องเอาไฟฉายมาส่องไฟ เอาไฟฉายกับอ้อมเรื่อยๆ จับ
มาต่อทีเดียวก็ได้มั้ง จะไปทำสีก่อนไม่ใช่หรอ ไล่ให้เขาเสร็จแล้วแหละจะตรง
ต่อก่อน เดี๋ยวพอมา ลืม จะขยันไล่หลายรอบ อ่ะปล่อยเลยฝั่งนู้น อันนี้จะต้องใช้ตัวนี้ อันนี้เราพลาดแล้ววะเอาหมุนได้ไม่ใช่ปัญหา หมุนได้ไม่ใช่ปัญหาหรือว่า ปัญหาแล้ว มันไม่หมุน ยากว่ะ
ล็อกให้แน่นเลยตัวนั้นอะ เกลียวมันอะ
เดี๋ยวต้องล็อกตรงนี้ให้แน่นก่อนโอ้งานเข้าแล้ว ไม่ขันไม่ได้อะ มือพี่โดนเป็นรอยไหมเนี่ย มือโดนเป็นรอยไหม ดูดิมือโดนเป็นรอยไหม
อืม ไม่โดน ไม่น้อย
อู้ไม่หมุนไม่ได้ปะ
อืม
ได้เท่านี้แหละ
จะได้ตอนนี้
ได้เท่านี้เอาเท่านี้แหละ จะได้เท่านี้ได้ไงแล้ว เอาเบอร์19
มันยังไม่เสร็จอีกเหรอ
จะเป็นน็อตแม่ แต่ไม่หายตัว
นั่นแหละบอกให้ใส่ในกระบะ
ไม่เมื่อกี้ก็หยิบไม่หยิบวางไว้ แล้วกลับมาอีกทีหาไม่เจอไม่รู้
มันอยู่แถวนั้นแหละไม่เป็นไรหรอก ต้องหาดีๆมันอยู่แถวนั้นแหละ
หายแปลกใจแต่ตัว อยู่ใต้ท้องด้วย
สามอีกทีหนึ่งดิ
ลมพัดเย็นดีเนาะ
สามอีกทีหนึ่งดิ โอเค แน่นตึก อ่ะมีตรงไหน
ใส่ท่อใหญ่อีกอะ
เซ็นเซอร์
ใส่เส้น
เดี๋ยวใส่เซ็นเซอร์ก่อนเดี๋ยวลืมเซ็นเซอร์อยู่รูไหนเนี่ย รูนี้ เสียบ นี่ปลั๊กพัดลม ปลั๊กพัดลม ท่อใหญ่ท่อใหญ่นี่ต้องทากาวนะ มันขึ้นสนิมแล้ว รอแป๊บ
แค่ต้มให้มันเปื่อยใช่
เดี๋ยวมันขึ้นสนิมมันขึ้นขี้เกลือนะเราต้องทากาวหน่อย ไม่งั้นมันจะไม่อยู่นะ
นิดนึงนิดนึง นั่นแหละ
ตรงไหนอีก อ่ะทวน ขันแน่นแล้วแน่นแล้วดัดแล้วดัดแล้วดัดแล้ว ดัดแล้วดัดแล้ว อันนี้รัดแล้วแน่นปกติ เซ็นเซอร์แล้ว ที่เหลือพัดลมพัดลมเราจะไม่ได้ใส่ตัวนี้นะเราใส่ตัวนี้เพราะว่าพัดลมไม่หมุน พัดลมไม่หมุนตัวนึง ที่การใส่หม้อน้ำก็ ประมาณนี้ครับผมก็อย่าลืมใส่ท่อน้ำมันเกียร์นะถ้าน้ำมันเกียร์หกนะผมก็ทำให้เกียร์พังได้นะครับผมก็จะเป็นการซ่อมครั้งใหญ่ผมเสียเงินเยอะเลยอ่ะน้องๆก็ระวังกันด้วยนะครับผมโอเคแค่นี้ครับผม